คนที่ทำเรื่องเกมได้นะจริงทักษะเขามีหลายอย่าง ก็จะต้องเริ่มจากเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ทักษะ การทำให้ระบบ Ecosystem ของเรื่องนี้ทั้งกลุ่ม AR VR จะไปใช้ในทางไหนก็แล้วแต่ กลุ่มคนเราสามารถที่จะสร้างให้มีพื้นฐานตรงนี้ได้ ทีนี้แค่แอปพลิเคชันเขาจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยสมมติบริษัทเกมโดยธรรมชาติแล้วก็อาจจะมีคนทั้งหมด บางทีมี outsource บ้าง ซึ่งตรงนี้เขาสนใจในการที่ว่าการที่ทำให้เรามีคนที่มีทักษะ ทางด้านเกี่ยวกับ IT เยอะๆนะหรือแม้กระทั่งทักษะพื้นฐานทางด้านนี้มันก็จะดีกับเรื่อง AI ไปในตัว ซึ่งแนวทางของประเทศมันไปทางนี้อยู่แล้ว เงินพันล้านก็ไม่พอนะสมมติว่ามันก็อันเดียวก็เลิกแล้วนะหมดทั้งกองทุนคล้ายๆกับเรื่องยาเนี่ยนะเรื่องยายาตัวเดียวเนี่ยก็ 2-3 พันล้านแล้วนะโดยธรรมชาติ ลักษณะเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเงินไม่พออยู่แล้ว กองทุนเนี่ยได้แค่ Angel Fund ธรรมดาสามารถที่จะเริ่มทำนั่นทำนี่ได้ แล้วก็pitch เงินใหญ่ๆเข้ามา ซึ่งตรงนี้เรามีเรื่อง Financial Hub มันขนานกันอยู่แล้ว โดยธรรมชาติงั้นถ้าเม็ดเงินไม่ใหญ่พอเนี่ยยังไงก็ไม่ไปนะอีกอันหนึ่งก็คือไปอยู่ใน Ecosystem ของเกมทุกอย่างเลย บางครั้งแล้วเราอาจจะมีความเก่งโซนนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องทำจบเกม อย่างนี้ก็ได้ มันมีหลากหลายพอสมควรที่แต่ละคนเนี่ยเขามีความเข้มแข็งที่ไม่เหมือนกันนะแชมเปี้ยนอาจจะมีอยู่2-3เกม แต่ในขณะเดียวกันทุกเกมเนี่ย ใช้ ของคนนี้ มันก็จะทำให้บางคนเขาสามารถที่จะ ลืมตาอ้าปากเพิ่มเติมได้
นั้นเนี่ยเราก็จะแยกย่อยออกมาเป็นแต่ละส่วนคือสภาภาพยนตร์สภาดนตรีสภาเกมก็คือสภาเกมจะมีอยู่ในนั้นในพรบ THACCA ซึ่งเราทำเสร็จเรียบร้อยที่สภาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าไปต่อก็เดี๋ยวพอกลับมาสภาชุดใหม่เนี่ยเราเริ่มได้เลยครับ